เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องของเครื่องวัดแก๊สรุ่น PS200 กันนะครับ เมื่อเปิดกล่องมาครับ ก็จะพบกับตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ เรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังของตัวเครื่องนะครับผม ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Quick Operation Guide นะครับ หรือคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เมื่อเปิดกล่องมานะครับ ก็จะเจอในส่วนของ หัวแปลงลักษณะต่างๆนะครับ สามารถเลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ หัวอะแดปเตอร์นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ สายชาร์จนะครับ สุดท้ายนะครับภายในกล่องนะครับก็จะมี สายทิ้วนะครับ ความยาว 3 เมตรนะครับ พร้อม connector นะครับผมอุปกรณ์ภายในกล่องของเครื่องวัดแก๊สรุ่น PS200 นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม